สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า บี หนึ่ง แล้วนะฮะ เป็น สี่สองล้อรุ่นเจ็ดนะฮะ วันนี้ ป่วยซะแล้วครับผม ป่วยซะแล้วฮะวันนี้ สายตัวเดินแตกนะฮะ ไปถึงขั้นแตกครับ รั่ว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  แต่เราก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูขั้นตอนการเปลี่ยนสายนะฮะ สายตัวเดิน จะยากง่ายแค่ไหนถ้าเกิดอุปกรณ์ไม่ครบผมบอกเลยมีเหนื่อยฮะ มีเหนื่อยแน่นอน
ช่างอ้นสวิต
อืม
อืมจะไปหอมมันเถอะมันเหม็น
อืมเขาชอบ
โอ้น้ำมันใน
<laughs> โอ้ย
น้ำมันในคันนี้ยังใสนี่หว่า
มากอบ
ชอบเลยอะ
ไม่ใส่ยังไงวันนั้นมันเปลี่ยนสายก็เกือบหมดถังอะ
คันนู้นดำปีเลยนะ
น้ำมันใหม่อะ
อันนี้คันนี้ก็เริ่มดำแล้วเนี่ยเอายัง
เฮ้ยยังใสอยู่ใสปิ้งเลย
ยังยังยังอันนี้คันนี้เพิ่งเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนใหม่
นี่นี่ยังไม่ขึ้นหลอดเลยนะ
ไม่ขึ้นเลยขาด
หืม
นี่
ตั้งเยอะคันเนี้ย
นี่ไม่ขึ้นหลอดเลยนะตอนนี้
แปดถังนะเตรียมมาเถอะอย่างน้อยต้องมีแปดถัง ร้อยลิตรอะ เนี่ยมัดเลยถุงคลุมมัด
ไปให้ลูกพี่ซื้อมาอีก สองคันเลย
เอาสองชั้นเลย
พี่เอายางว่องมา
เอาเอานี่ก่อนก็ได้
ว่างใส่
เอาแกกัดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมก็รอรอข้างหน้าก่อน
โอ้กองใกล้ๆวะตัวนี้เอาสามเซนเลยพี่
ต้อง มัดไว้นะ มัดไว้ มัดไว้ กันน้ำมันไหลไม่งั้นออกหมดถัง
เอาผมรอข้างหน้าก่อนนะ
ถอดให้หลุดออกมาเลยนะ
ถุงยางใส่อีกแล้วบัด ไอ้พี่ มันถุงยางอันนี้ป่ะ
ไอ้ถุงยางนี่คือถุงพลาสติกใช่ไหม
ถุงพลาสติก
อ๋อ
ถุงยางกันไหมนะ
นี่นะ
ไม่ใช่กล่องละหกสิบเหรอ
โอ้ยนะ
นี่นะถุงเนี่ย
พ่อพ่อ
มันไม่ได้มันจังหวะมันไม่ได้นะ
เออต้องหลายๆชั้น
อะไรชั้นเนี่ย
ทุกคน
ครับ
ปากใต้เบอร์สิบสามมีไหม
ใบที่สามอ่ะ
เออ มันสิบสามสิบสี่เนี่ยสิบสี่มันก็ไม่ได้ตัวเนี้ย
โอ้เป๊ะเลย
โอ้ปากตายรูดเลยแล้ว
ของกีแดงนี่นี่
รูดชื่อเลย
โอ้เขา
โดดเลย
นั่นกับพี่เปียกนี่แหวนขางมัน
ตรงแหวนข้าง
แหวนข้าง
อันนี้บ่มีนี่กุญแจแล้วพระเจ้าสามหำเลยนี่
เนี่ยถ้าเป็นสิบสี่มันหลวมเนี่ย
มีหัวท้าย
โอ้โหมาแล้วมาแล้วน้ำ
อุ้ยย้อยแล้วพี่
น้ำมาแล้ว
นี่ตัวเดินที่เปลี่ยนนี่ลำบากที่สุดแล้วพี่
ระวังมือนะ
เปลี่ยนสายตัวเดินนี่โคตรลำบาก
ออกแล้ว เป็นถอดอีกเทียละ
เดี๋ยวมีพุ่งมันนะดูท่าแล้วเนี่ย
น้ำมันปล่อยเลยใช่ไหม
ปล่อยมันไหลออกมาแล้ววันนี้ก็ได้อุดเราสองคันย่างแหนนนะพี่อ้นบัดนี้มัดตัวนี้
ปิดเลย ลงก่อน
สองคันบ่อยู่ หัวเบิดถังเลยแหละ สายนี่ไหลเบิดถังเลยนี่
เอาละ
นี่ยัง
หลุดแล้ว โอ้ดึงใช่ไหมหลุดแล้ว ยังวงได้ไหมหนังยางได้ไหม
ได้ได้ ได้ได้มีแล้วมีแล้ว
อุดแล้วก็รัดไว้ ระวังกางเกงไว้กางเกงเปื้อน
พี่วนประกบอีกอีกประกบอีก เออ
หลายๆชั้นเนี่ยมันน้ำมันมันร้อน
ปล่อย
เอามัดมัดใกล้
เดี๋ยวทำไม่ต้องจอดไว้ก่อนเลยนะน้ำมันมันร้อน
เดี๋ยวมันจะบวมบวมระเบิดปุ๊บ เดี๋ยวจะเคกกันเลยนะขาดนะ
โอเค
เรียบร้อย
ห้อยมาหนึ่งสายละมีถอดได้ละ
กุญแจกับพี่ยศ
เหลือนี่ เหลือนี่
ถอดตัวไหนต่อ
เจ้าปัญหา
ตัวนี้ตัวนี้
สายในไง
เราอยู่ในสุดเลย
สายของแกเนี่ย
เส้นเล็ก
ตัวกลางอ่ะ
ใส่
อยู่ในสุดเลย
ใส่ตัวปัญหานี่เหรอ
เนี่ยนี่แหละ
อ่าได้แล้วนั่นแหละนั่น
เนี่ยนะ
เฮ้ยรอยมันอัดมาแล้วไม่ใช่เหรอ
แหละนั่นแหละ
ฮะ รอยมันอัดมาใหม่แล้ว
สายใหม่ เอาออกแรงหน่อย
ใช่ ยากอยู่
โอ้โห
พอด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 
มาข้างในไปดีกว่ามั้ย
ต่อต่อต่อ
ตีขึ้นบนใช่ไหม ต้องใช้ค้อน
โอเค
ตัวนี้ได้อุดหัวมันเนี่ย โอ้พี่พี่ยศอุดแล้ววะตรงนั้นน่ะ
อุดแล้ว
ไม่มาแล้ว
แต่ไปอุดจะโบกแล้ว
โอ้ไข่อองลองเลย
ร้อนไหม
พักผมเมื่อวานนะที่มันก็เป็นเนี่ย
หืม
วานพักผมมาที่เราไปทำอะไรมาขับรถไปทำอะไร
ไม่จอดใกล้ขวดเรายงใช่ไหม ฮะ
เอาละเอาละหน่อย
นะทักผมมาที่
ไม่ใช่ไอ้
อ้นมือบังกล้องอ่ะ
เราจะยื่น ไปนู่น แล้วดึงไว้นู่น
เอายัง
ใช่ปะดึงออกข้างข้างใน
กลิ่นนี้ที่คุ้นเคยนะ
ได้ดึง
แล้วผมมาดึงออกมาข้างนอกดีกว่า
ไม่ดึงข้างนอกดีกว่า
เวลานั้นเราก็มัดนี่ดึงเข้าไปข้างในดีกว่าเนาะ
ได้งั้นก็ได้
ร้อย หลุดทั้งยวง
ดึงมาไหม
นี่เชือก
โอนดึงมาไหม
เอาลองดึงดิ
มัดก่อนเชือกมัดก่อนเชือกมัดก่อนเดี๋ยว
พอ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 หยุด
โอ้
เดี๋ยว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 
หยุด
ยว่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เชือกมัดก่อนเชือกยังไม่ได้มัดเลย
บอกให้ลองดึงก่อนว่ามาเปล่า ไม่ เดี๋ยวก็จะไม่มี
เฮ้ยล่ะ
นู่นอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
นำทางออกมาหรอก
ฮะ
นำทางนำทาง
มันเข้ามานี่แล้ว
ลงไปเข้าไปมัดสายก่อน
พี่ดึงมาก่อน
โอ้
เออมัน
ปวดเลย
อืม
กำลังลายอ่ะ
อืม มัดไว้นะ
ดันดันกลับดันกลับดัน
เร็วแท้
โอ้นได้มาได้มา
กลับ
ดันเข้ามาพี่บอล
มันจะมีร่องของมันอยู่คือเอาเนี่ยต้องเอาเชือกเนี่ย
ไปเปล่า ไปเปล่า
มัดหัวนี้แล้วก็ดึงออกไปฝั่งนี้ แล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็มัดนี่ก็เชือกดึงกลับฝั่งนี้
เดี๋ยว
มันจะกลับทางมันมันทางเดิม
เจอไหม
เดี๋ยว
อัน
เนี่ยอยู่ตอนนี้
อันนี้ก็คือ
งอ
อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวก็ต้องอุด
เจอไหม
น้ำมันอีกเส้นหนึ่งมันตีกลับ
เจอไหม
ที่ว่าดึงไปยังไงมันงอเข้าไปยังไง
เร็วอ่ะดึงปึ๊ดปึ๊ดเลยห้ามฮะไม่ทันเลย
เจอยัง
เอาหมดแล้วนะจะสุดแล้
โอ้
เออแม่งเอ้ย
วนะ
<laughs>
ได้ไหม
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมัด
อืม อ่าอยู่บ้านก่อนเลย
แม่ จังวีกู
ครับ
ดีนะถอดง่าย
ความไวเป็นแรด
ไป ผมว่าเอาเด้อ พี่ยศอยู่ในตมอยู่สายโทรไปเบิ่งก่อนนะวะ
ขึ้นแล้วขึ้นตรงพอดีเลย
หือ
ไม่ตายก็ตายไม่เป็นไรแล้วถ้าไม่สับก็ตายก็ไม่เป็นไรแล้ว ถ้าใส่แต่เต่ามันก็เดินได้เต่านั่นแหละน้ำมันก็ไม่รั่ว แต่ถ้าใส่ก็ตายมาแล้วมันก็พุ่งปี๊ดนั่นแหละ
เอา
อ้าวดึง
ดึงออกเลยเหรอ
ครับ
ดึงเลย
ดึงเลย
ไปเลย
ดึงค่อยๆดึงค่อยๆดึงมา
ไปจนเห็นเสียกกันละ
อ่า
เชือกรุดนี่นะ
เอาเชือกออกมาทางนี้เลย
เชือกออกมาเลย
เออโอเค
นั่นแหละออกมาตามแนวถูกต้อง
แกะเชือกแกะเชือก
ไปอัดใหม่
ไป
ไม่ต้องมัดเชือกได้ผมเอามือผมล้วงเข้าไปก็ได้นะ
ออกไป มันบอแมนเข้าไปงั้นมันไหลโคตรไหลง้อ
โอ้ โห อีกยางบาดแผลหน่อยสิ
พุ่งตัวนั้นน่ะ
โอ้แตกคอเนี่ย
กาบานมาในเด็กเบิดประมาณเท่าไหร่
A few moments later.
ใช่
มาแล้วสายใหม่มาแล้ว
ชุดใหญ่นะเอามาให้นะ
ตัวไหนไม่มี
เราตัวเดิมมัน
อัดมาสายสี่ชั้น
มันก็เป็นเหมือนกันลองหัว
จุกเปลี่ยนใหม่เลยมั้ง
เปลี่ยนอะไรอ่ะเปลี่ยน จะมีปลายมีดคมๆมัน
แล้วก็พร้อมดึง เว้ยดึงไปเลยดึงไปเลย
เห็นหัวมั้ง
ออกยัง
ออกมาแล้ว
แหม มันง่ายอย่างนี้มันง่ายอย่างนี้แหละ มัดเชือกเอาไว้ ใส่คืนไป
ขาว
เอาแล้วผมเอาแล้วผม
หมดละ ต่อตายต่างหากที่
รวมไหม
เข้าตาเหรอ
เก้า มันแกเป็นกระสอบ
หาไพลิกแล้ว
เอาผิด งานอีกทาง
แน่นแล้วนะผมเจอผมแน่นแล้ว
โอ้โห
เจอผมก็ไปมันจะ ก็อันนี้ผมได้ไงล่ะ
โอ้ย
หมอก็อย่างนี้นะ
สุดยอดเลยเนี่ย
ตอบเลยไง
ครับ สายใหญ่ก่อน ในตัวไหนตัวเบอร์สิบสาม <coughs> หัวมันอะ พี่ยศ ถอดหัวฝั่งนี้ก่อนไหม
อืมก็นั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยศเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาเอายางมามัดไว้ไหม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวถอดฝั่งนี้ก่อน
ถอดฝั่งนี้ถ้าไม่งั้นใส่ไม่ได้แล้วลืม มันพุ่งอัดเลยนะ
ยัง
ยาง ใส่อีกแล้วมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงนี่มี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  อ่ะ
ถ้าไม่อย่างนั้นมันก็พุ่งออก
อัดก่อน
ไม่ได้
นี่ไง
เออนี่
เอามาเลยมาเลย โอ้โหใส่ผิดฝั่งก่อนก็ไม่ได้ไหม หรือ หรือ
เอาถอดออกวานอันเก่าไปวนเลย
ถอดนี้ก่อนใช่ไหม
ครับ เพราะว่ามันพุ่งเพิ่นคันมาแล้ว
มันพูดเต็มหน้าเต็มตา
เออมันอัด พอเราใส่ตรงนี้แน่นปุ๊บ มันก็จะไปมีแรงบีบตรงนู้นไงมีพุ่ง ทีนี้เราเสียบฝั่งนู้นก่อนมันก็จะระบายฝั่งนี้ก่อนได้ไง
ลืม ลืมคิดว่าตัวนี้มันอยู่ล่างตัวนั้นอยู่บน
มันก็ใส่ตรงนี้ได้ พอใส่ฝั่งนี้ก่อนปุ๊บก็ไม่มีทางไปก็บีบออกทางหัวฝั่งนู้น
เที่ยวหลังก็เปลี่ยนน็อตใหม่ได้แล้วเนี่ย
เอาไหมเอาไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
ท่วมเลยคราวนี้นี่ออกนี่ละ
พอได้ไหมพี่ยศ
ยังยัง ทำอย่างหัวมันใหญ่กว่าไงหัวมันเล็กกว่าไงไม่รู้
เท่ากันอยู่ดึงหัวมันออกก่อน ดึงหัวมันยืด
เดี๋ยวหมุนไปทางไหนวะเนี่ย
หมุนไปทางพี่ยศ
หมุนไปงี้ไง
ลื่นแล้วลื่นแล้ว
ไม่ใช่ ครับเออถูกต้อง
หมุนไปเงี้ย
ไม่ใช่
หมุนกลับ
ครับ
หมุนวาง
หมุนย้อนสอนด้วย พุ่งพรวดเลย
ทุ่งทางนี้เลย
พุ่งพรวด
เข้ามาในยศเข้าแล้วนะ
เข้าละเปียกหมดละ
โอเค
เปียกหมดละ ไม่เหลือ
ถอดกางเกงขับรถ
เนี่ยกุญแจให้แก
กุญแจเบอร์อะไร
เอาประแจอัดเลยประแจอัดเลย
เดี๋ยว หันหุ่นแล้วกันไหม
เรียบร้อยเข้าเรียบร้อย
นี่จะจับ
เดี๋ยวก่อน ใช่เลย ใช่เลย หน้าจะขมับ
โอ้ยเห็นก็เจ้าไทยแล้วก็เนี่ย มันก็พุ่งแค่พุ่นเปียกเมื่อละพุ่นนี่พุ่น
โอเคแจ๋ว
โอเค
เข้าแล้ว
นะพี่อ้นมานี่
ฝั่งนี้ดิ อ่าอ้นละในอ้นจะพุ่งกันนะอ้น โอ้ดับอ้นแล้ว
ระดับผมเอา
อืม นิ่ม
เฮียแล้วครับคันนี้ ลื่นแล้วครับคันนี้
<laughs>
เต็มรองเท้าข้างในด้วย
เดี๋ยวอยากไปฮอดเดี๋ยวเอาเครื่องอัดแรง
ลื่น
ฉีดให้
ลื่นกันเลยเดี๋ยว
โอ้กุญแจตัวนั้นเดี๋ยว
อัดเลยอัด
ความบุ๊บลงไปเลย ความเลย
เนี่ย
เออความใส่เข้าไปเลยอะ
นี่แหละ
ไม่นะความเลยบุ๊บมันยังไม่แรงอ่ะเร็ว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 เดี๋ยวเขาเออ เออรอให้มันแรงเดี๋ยวถึงจะคอก
หาจังหวะก่อน
เติมมันก่อนดูว่ากี่ถังสูญเสียไปกี่ถัง ถังที่สอง ครอบไปเลยครอบ จบไปที่สองถัง โอ้พี่เลยขีดเลยได้ป่ะ
เลยดิ
เออแต่ก็เดี๋ยวเอา
สุดหลอดอะ
ก็ที่เหลือที่เลยไปก็เอาไปเลี้ยงในสายกับในระบบ
ก็ปึ๊ดเข้ามาก็ยกหน่อย
นิดหน่อย พอดี จบไปที่สองถัง สี่สิบลิตร
ก็ยังชั่วหมดพันสองพันกว่าบาท
เดี๋ยวเทสระบบ
เข้าไหม
ซื้อในร้านเลย โอเค เอาที่เหลืออีก
ร้อยเป๊ะ เยี่ยมไหมออกไหมไม่มีเนาะ ไม่มีรั่วซึม ไม่มีรั่ว
ตัวด้วย
นี่บุ้งกี่ค้ำไว้นะแล้วก็ดันตัวเองไป
จับแขนจับอะไร การจับแขน
ให้แกเดินไปโน่น เดินดูข้าง
เดี๋ยวลองเดินดู เยี่ยม เอาละ ไม่มีรั่วซึม
พร้อมนัดก่อนไหม
เยี่ยมฮะ ทั้งสองสาย เช็คน้ำมันก่อน ลงยังน้ำมัน อ่า
เข้าเดี๋ยวอัดเดี๋ยวอัด
น้ำมันก็ลงมาขีดไฮพอดีนะ
ตัวนี้
จบ
เกินไปหน่อยไม่เป็นไรแล้ว
จบภารกิจอีกหนึ่งวันวันนี้
ใช่ไหม
ใช่
จบเรียบร้อยไม่มีรั่วปิดฝาจบเกมวันนี้ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับผม